สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Storm Island นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ จะเป็นเกม Survival แนวตอแหลหรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าแนว Among Us ที่มาแรงอยู่หน้าตอนนี้นั่นเองนะครับสำหรับ Storm Island นะครับผมเคยแนะนำในช่วงทดสอบไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับรูปแบบการเล่นนะครับก็คือจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นในส่วนของฆาตกร แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้เล่นปกตินะครับก็จะมี quest มีภารกิจนะครับเหมือน Among Us ที่แบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบ Imposter อะไรประมาณนี้นะครับสไตล์การเล่นคล้ายๆกันนะครับแต่มุมมองก็แตกต่างกันไปเนาะเดี๋ยวทีนี้ลองเข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่านะครับเกมนี้ต้องใช้ในส่วนของ WeChat แล้วก็ คิว คิว ในการเข้าระบบนะครับนะ อตอนนี้มีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะครับนอกจากเวอร์ชัน mobile ที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับโอเค Jameindy เหมือนตัวเกมจะเป็นของ Tencent มั้งครับเพราะว่าตอนที่เข้าระบบด้วย WeChat กับ คิว คิว ส่วนใหญ่จะเป็นเกมของ Tencent นะครับแล้วก็ในส่วนของอตอนเข้าระบบนะครับมันจะบอกว่ามีข้อมูลของ Tencent อยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับกราฟิกในเกมเขาทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะเออดูดิ นี่ครับอันนี้จะเป็นตัว map นะครับที่เราจะได้เล่นกันนะอ่า เกิดเหตุจาก เครื่องบินตกนะครับนะไม่ใช่แผ่นดินไหวเครื่องบินตกนะครับแล้วก็เรามาอยู่ในเกาะที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเราจะเอาชีวิตรอดจากที่นี้ไปได้หรือเปล่านะครับมีแม่สาวคนนึงมานะครับนะมาบอกว่าเฮ้ยตื่นนะครับไม่ใช่เขาไม่ได้พูดแบบนี้นะครับเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ <laughs> โอเค วิธีการเล่นนะครับคือเกมนี้เอาจริงๆอ่ะเขาจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับอย่างที่บอกไปนะผมเรียกฝั่งหนึ่งว่า
我是奈奈子，
ฆาตกรแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องคอยในส่วนของ
我们的飞机彻底坠毁了。
แอบฆ่าผู้เล่นนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคอยซ่อมเรือนะครับคือถ้าซ่อมเสร็จแล้วก็หนีไปได้ในเกาะอีกฝั่งที่เป็นคนธรรมดาก็จะชนะ
你看这边飞起来的船，只有砍树，用木头修好它们，我们才能离开这里。
นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันในเวอร์ชันนี้นะครับ
来这边，我们去砍树，
ภารกิจส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการตัดต้นไม้ก่อนนะครับตัดต้นไม้แล้วมันจะได้ในส่วนของท่อนไม้มาแล้วก็ท่อนไม้นั้นเอาไปซ่อมในส่วนของเรือนะครับส่วนไอ้ที่เป็นฆาตกรนะครับเขาจะวางกับดักตอนที่เราเก็บท่อนไม้ได้นะครับสามารถทำท่อนไม้ให้ติดพิษได้นะครับเราเก็บเลือดเรามีหลอดเดียวเราก็จะเสียชีวิตเลยนะครับนี่ต้องใช้คนถึงสามคนนะในการตัดนะครับก็คือต้องใช้ความร่วมมือของทุกคนนะครับแล้วก็ต้องจับโกหก
这树要三个人才能砍倒。等等我，我这就去帮忙砍树。哥哥，快把那根木头捡起来，
หรือจับพฤติกรรมแปลกๆของผู้เล่นให้ได้ด้วยนะครับนะ
希望这棵树没有被迷失者捣乱。
นี่ครับเก็บท่อนไม้
被迷失者捣乱，
ทีนี้ก็จะเป็นการซ่อมแพนะ
我怎么完全听不懂？
อ่ะ ลักษณะการเล่นก็เหมือน Among Us ใช่ไหมครับที่มีฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง
来，我们先去修桅杆吧。有人根本不想离开这里，
ฆาตกรนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่แบบ
我们称呼他们
นี่แหละนะครับฝั่งคนทั่วไปเนาะ
为迷失者，他们甚至会阻止我们离开。
不想离开。
อันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาเขาก็จะพูดเรื่อยๆนะครับเนี่ย เอาไม้มาซ่อมเรือนะครับเนี่ยซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีของตกลงมานะครับพวกไอเทมพวกนี้ ก็จะเป็นไอเทมที่ช่วยเหลือเรานะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นไอเทมอะไรนะครับบางอันก็จะเป็น stamina ที่เพิ่ม stack
我们谁是迷失者？
อ่าหรือเพิ่ม stat ในการชกนะครับ
每一艘船都能得到的。
คือเราสามารถโจมตีได้นะครับนะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับไอ้นี่นะครับ ของที่เราเก็บนะครับ อ่า อันนี้มีการโหวตเกิดขึ้นนะครับ ปิดไปก่อน
查到了，弗兰。
โอเค เก็บของนะครับ เหมือน เหมือนโหวตแล้วเรารู้นะครับว่าใครเป็นฆาตกรนะครับ เนี่ยเราต้องกินพวก มะพร้าว หรือว่าสตรอเบอรี่นะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะมีรูปหมัดขึ้นมา รูปหมัดคืออะไรนะครับ เราสามารถโจมตีผู้เล่นอื่นได้นะครับ แต่ว่าต้องดูให้ถูกนะครับ ว่าเป็นฆาตกรหรือเปล่านะ เออ นี่ครับ จัดไป นี่ครับ เราหวดไปหนึ่งทีนะครับ ล้มเลย แล้วก็
我来了
นี่ต้นไม้ครับ รอผู้เล่นเข้ามานะ
哥哥，快来
เหมือนกราฟิกมันจะดูดีขึ้นทุกเวอร์ชันเลยนะครับนะ ตอนนี้ก็มีเวอร์ชัน Steam แล้วด้วยนะครับ Steam ก็รู้สึกว่าเล่นฟรีเหมือนกันนะ อืม โอเค ได้ต้นไม้นะครับ เก็บ อันเนี้ยคืออย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้คือคนร้าย ดูหน้าเดี๋ยว <laughs> มีการเอามือปิดปากด้วยนะ ก็คือถ้าสมมติว่าถ้ามีคนร้ายอยู่มาร่วมตัดไม้กับเราอะครับเขาสามารถวาง
既然真的让人发现我的碗可
กับดักเราได้นะครับมันจะมีคำสั่งขึ้นมานะ
只怕早晚也会发现。我
เนี่ยเนี่ยสมมติว่าผมเป็นฆาตกรมันจะเป็นตัวสีม่วงใช่ไหมครับ
也是一个不愿离开的迷失者。
นะแล้วเดี๋ยวรอแบบ
可是我有不能回去的理由。
ผู้เล่นอื่นอีกคนนึงมาช่วยตัดนะครับ เนี่ยต้องสามคนนะครับแล้วมันจะมีคำสั่งเนี่ยแบบเนี้ย
我必须
เรากดตรงเนี้ยปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเวลาใครเก็บไม้ไปนะครับมันมีโอกาสที่จะได้ไม้พิษนะครับเห็นปะมันมีควันขึ้นอยู่เราจะเห็นแค่คนเดียวนะครับ
就是这块冒着毒烟的木头，只有迷失者才能辨识出来。
อีกฝั่งหนึ่งจะไม่เห็น เนี่ย อ่า จริงๆเกมนี้มันเปิดไมค์คุยด้วยกันได้ด้วยนะครับนะแต่ตัวเกมมันเป็นภาษาจีนไง
下一次可千万不要随便相信别人了。船居然这么快被修好了！
เออ ถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วปั่นกันโคตรสนุกเลยนะ จับโกหกคนนู้นเป็นฆาตกรหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ ก็ตามสไตล์เกมแนวตอแหลที่แบบฮิตกันอยู่นะตอนนี้นะครับนะ
小炸药呢？快帮我炸掉这个讨厌的雷管吧！
เหมือนแนวนี้กำลังมาแรงด้วยนะครับนะ ปัจจุบันนี้ นะครับ โอเค วางระเบิดเรือนะครับเราเป็นคนร้ายเราต้องทำลายเรือนะ
我可不允许风暴在这里暴露我的秘密。
ก่อกวนนั่นเองนะครับ อืม
那里有块风眼石，
เก็บไอเทม เหมือนไอเทมใหม่ๆมันจะเยอะขึ้นเลยเฮ้ย
我得快去船边召唤风暴。
ไปไหนต่อ ไปตรงนู่น มาที่เรือครับ โอเค คือเขาสร้างนะ แต่เราทำลายนะครับ แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะ สมมติว่ามีพายุหรืออะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันจะมีแบบ มันจะไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร คนนี้คือใคร ถ้าเป็นฆาตกรสามารถฆ่ามั่วได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่รู้ว่าคือใคร มันจะเป็นตัวละครดำๆ อะไรประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปการเล่นแบบเบื้องต้นนะครับ ที่สาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไม่จบนะ ยังไม่ได้ไปนะครับ นี่ อ่า หมดฝึกก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมีพวกกิจกรรมรับของรายวงรายวันด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูเมนูต่างๆ ดีกว่านะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ระบบเขาแนะนำนะครับ อ่ะ โอเค นี่อันนี้เราสามารถเข้าไปเล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะครับคือเขาเปลี่ยนระบบภายในเกมค่อนข้างเยอะนะคือปิงผมค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเข้าไปแจมกับผู้เล่นอื่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกแล้วกันนะโอเคทีนี้เรามาดูระบบต่างๆภายในเกมกันดีกว่านะครับด้านขวาบนมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยดูที่ตั้งค่าก่อนฟันเฟืองนะครับ อันแรกนะครับขวาสุดตรงนี้ก็คือการตั้งค่ากราฟิกที่สูงที่สุดภายในเกมนะครับดีที่สุดแล้วอันนี้อันที่สองก็คือจะเป็นการเปิด frame rate สูงสุดนะครับอันที่สามนี่ไม่แน่ใจแปลแล้วงงนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ปรับใดๆแล้วนะครับจดหมายก็ถ้าสมมติว่ามีของมีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะแจกตรงนี้เลยนะครับสามารถเปิดแล้วก็รับคงรับของได้นะครับนะในเมนู shop นะครับก็จะมีพวกของต่างๆให้ขายนะครับ ก็ไม่ใช่ให้ขายมีของขายนะครับมีตัวละครต่างๆอะไรแบบนี้นะครับคือเกมนี้ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับอ่ะแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะครับมีระบบเพิ่มเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์ของเราก่อนดีกว่านะครับอันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์ของเราเนาะอันนี้เป็นโปรไฟล์ของผมนะครับส่วนรูปโปรไฟล์ตรงนี้มันเป็นรูปโปรไฟล์ที่ใช้ในส่วนของ WeChat นะครับนะนี่ประวัติเนาะที่เข้ามา นี่ตัวละครมี stat มีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับรับของรางวัลซะนะ โอเครับอีกเหรอ เอ้ยมันจะแจกเยอะไปหรือเปล่า ส่วนเมนูเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับคือน่าจะต้องใช้อ่า WeChat ในการเพิ่มใน WeChat ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีรายชื่อเพื่อนขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับตัวนี้คืออะไรอ๋อขายตัวละครตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรับตัวละครนะครับ คือเกมนี้ก็ดูดีนะผมบอกเลยว่าดูดีนะครับไม่ดูจะดีกว่าไม่ใช่แล้วนะ คือค่อนข้างดูดีนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับที่ยังไม่เปิดก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นสโมสรแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นระบบกิลด์หรือเปล่านะมันต้องปลดล็อกเลเวลสี่นะครับส่วนอันนี้นะครับอันแรกจะเป็นการฝึกสอนนะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยเล่นเกมนี้จริงๆนะครับดูแล้วยังไม่เข้าใจลองเข้ามาในนี้ได้นะครับมันจะมีในส่วนของการฝึกสอนเราเข้าไปแบบนี้มันจะมีภารกิจให้เราทำนะครับทำตามภารกิจในแต่ละฝ่ายนะครับจะอธิบายค่อนข้างชัดเจนถึงจะเป็นภาษาจีนนะครับเราดูการกระทำแต่ละอย่างผมคิดว่าน่าจะเดากันได้นะว่าภารกิจอันนี้คืออะไรนะครับดูตัวละครนะครับถ้าเป็นสีเขียวคือคนดีนะครับถ้าเป็นสีม่วงคือ คนเลวนะครับนี่ผมเข้ามาให้ดูเฉยๆนะครับมันเป็นการฝึกสอนของตัวเกมนะครับถ้าเล่นทั้งหมดแล้วเข้าใจแน่นอนนะครับการันตีว่าน่าจะเข้าใจนะ หวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับเพราะว่าผมเล่นไอ้ตัวนี้ตั้งแต่เวอร์ชั่นทดสอบนะครับก็เข้าใจนะครับแล้วระบบการเล่นมันก็เหมือนเดิมไงก็เลยแบบยังพอจำได้นะครับ ส่วนโหมดการเล่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับเชิญผู้เล่นอื่นเข้ามากำหนดโหมดการเล่นอะไรแบบนี้นะครับ หรือ หรือเดี๋ยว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 โอเค หรือเราจะเข้าไปเล่นห้องที่ผู้เล่นอื่นเขาสร้างไว้แล้วก็ได้นะครับนี่เราสามารถจอยได้นะดูจำนวนผู้เล่นนะครับนะตอนนี้ มีกี่คนอะไรยังไงนะครับบางห้องเริ่มไปแล้วเราสามารถเข้าไปจอยได้นะครับตัวเกมมันมีข้อเสียคือตัวเกมมันเป็นภาษาจีนนะครับใครชอบแนวเกมแบบตอแหล หรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็เกมนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะ แล้วช่วงนี้ก็ Among Us อย่างที่บอกไปก็ค่อนข้างดังอยู่นะครับ กระแสก็มาค่อนข้างแรงนะ แรงมากนะครับนะ โอเค ในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ